สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาเจาะตัวอย่างแรก Aquaman and the Lost Kingdom ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่อง AQUAMAN นั้นเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งจากค่าย ดี ซี ที่แฟนๆสายซูเปอร์ฮีโร่ตั้งตารอนะครับ เพราะว่ารายได้จากภาคแรกนั้น เรียกได้ว่าทำรายได้เกินเบอร์กว่าตัวละครฮีโร่ ดี ซี ตัวอื่นๆนะครับ โดยมีรายได้รับรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ และการกำกับของ James Wan รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายทำให้ AQUAMAN ภาคแรกนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ซึ่ง AQUAMAN ภาคที่ สอง หรือ Aquaman and the Lost Kingdom นี้หลายคนต่างคาดหวังและเราก็จะได้ชมหนังเรื่องนี้กันในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วครับ โดยหลังจากที่ทางค่ายนะครับได้ปล่อยตัวอย่างแรกของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะแฝงไปด้วย Easter Egg แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆมากมาย ซึ่งจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นติดตามคลิปนี้ครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับ AQUAMAN ภาคแรกถือว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และในภาคนี้เองครับ เหมือนเป็นหนังเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะมีการรีเซ็ตจักรวาลหนังของ ดี ซี อย่างเป็นทางการ แต่เขายังเชื่อนะครับว่าตัวละคร AQUAMAN นั้นอาจจะได้ไปต่อในจักรวาล ดี ซี ยุคใหม่ รวมถึงตัวละคร Blue Beetle ด้วยนะครับ ที่เพิ่งมีหนังเดบิวต์ตัวละครตัวนี้ให้เราได้ชมกันในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เปิดฉากมาครับเราจะเห็นภูเขาน้ำแข็งกลางทะเลนะครับ เป็นรูปของโลโก้ Warner Brothers และจักรวาล ดี ซี ครับ กับสิ่งที่ AQUAMAN ได้บอกเราว่าเมื่อ สี่ ปีก่อนนั้นเป็นคนเร่ร่อนและก็ไม่มีบ้านอยู่ครับ แต่เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขามีครอบครัวเขามีลูกน้อยที่น่ารัก แล้วก็ได้เป็นราชาแห่ง Atlantis ครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นเป็นการบอกถึงอดีตก่อนที่เขาจะได้มาเป็นราชาแห่ง Atlantis ตามที่เราได้ชมกันในหนังเรื่อง Iron Man ภาคแรกในปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าช็อตบางช็อตที่เราเห็นในช่วงต้นตัวอย่างนั้นเป็นช็อตที่เอามาจากภาคก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อตที่เรือกำลังแล่นอยู่กลางทะเล ซึ่งก็เป็นฉากที่อาร์เธอร์และก็ Mera เนี่ยกำลังเดินทางไปยังทะเลซ่อนเร้น และช็อตหนึ่งที่เขายืนอยู่บนชายหาด ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่อาร์เธอร์ได้พบกับแม่ของเขาหรือราชินีแอตแลนนาเป็นครั้งแรกที่ทะเลซ่อนเร้นแห่งนี้นั่นเองครับ และอีกฉากหนึ่งครับเป็นฉากที่ Jason Momoa กำลังยืนฝึกอะไรบางอย่างกับพ่อของเขารวมถึงคนที่นั่งอยู่ที่สนามหญ้าครับที่บ้านที่ประภาคารก็น่าจะเป็นราชินีแอตแลนนาและก็ Mera นั่งอยู่อัครมองว่าสิ่งที่อาร์เธอร์กำลังฝึกกับพ่อของเขานั้นน่าจะเป็นท่าทางของศิลปะป้องกันตัวที่เป็นวัฒนธรรมที่มาจากพ่อของอาร์เธอร์นั่นเองแน่นอนว่าในตัวอย่างเนี่ยทำให้เรารู้ว่าอาร์เธอร์มีลูกน้อยและเขาก็ได้กลายเป็นพ่อคนนะครับซึ่งใน comic นั้นเนี่ยลูกของ AQUAMAN นั้นก็มีพลังคล้ายๆกับเขานะครับโดยใน comic เรียกตัวละครนี้ว่า AQUABABY ครับปรากฏครั้งแรกใน comic AQUAMAN ตอนที่ ยี่สิบสาม ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มีชื่อว่า Arthur Curry จูเนียร์ นะครับ และตาม comic แล้วเนี่ย AQUABABY มีชะตากรรมที่น่าสงสารมากครับว่าถูก Black Manta เนี่ยลักพาตัว แล้วก็ได้นำตัว AQUABABY ไปอยู่ในวัตถุทรงกลมนะครับ เติมอากาศเข้าไปในทรงกลมนั้นทำให้ AQUABABY ไม่สามารถหายใจได้ครับ เพราะว่า AQUABABY นั้นไม่สามารถหายใจ ที่ปราศจากน้ำได้นะครับและ Black Manta เองก็ส่ง Aqualad ครับให้มาต่อสู้กับ AQUAMAN เพื่อเป็นเงื่อนไขในการแลกเอาชีวิตของ AQUABABY คืนนะครับซึ่งหลังจากการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ AQUABABY เสียชีวิตไปในที่สุดเราต้องมาดูกันว่าในหนังเนี่ยลูกของ AQUAMAN กับ Mera จะมีชะตากรรมเหมือนใน comic หรือไม่นะครับแต่จากตัวอย่างเนี่ยดูเหมือนว่าลูกของอาเธอร์ใช้ชีวิตอยู่บนบกได้และนอกจากนี้เนี่ยใน comic AQUAMAN กับ Mera ก็ยังมีลูกสาวอีกคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าหญิง Mareena นั่นเองครับซึ่งความเป็นไปได้ที่ Black Manta จะมาเอาตัวลูกของ AQUAMAN ไปเนี่ยเนื่องจากว่ามีช็อตหนึ่งในตัวอย่าง Black Manta บอกว่าเขาจะตามสังหาร AQUAMAN และครอบครัวและก็พรากทุกสิ่งที่ AQUAMAN รักไปนั่นเองนะครับซึ่งประโยคนี้มันอาจเป็นการเปิดทางให้เรื่องราวนั้นเป็นในทิศทางที่มีแต่ความสูญเสียของ AQUAMAN ก็เป็นได้นั่นเองครับและอีกคำพูดหนึ่งจากตัวอย่างใน King Orm พูดว่าเขาต้องการฆ่าล้างตระกูลมันอาจจะเป็นการบอกว่า Black Manta จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งและจุดประสงค์เขาเนี่ยเพื่อฆ่าล้างตระกูลของ AQUAMAN ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าตัวละคร Black Manta ในหนังเรื่องนี้มีความโหดเหี้ยมมากยิ่งขึ้นประเด็นต่อมาครับฉากหนึ่งที่อาเธอร์ได้นั่งดื่มเบียร์กับพ่อเนี่ยนะครับฉากนี้ก็ทำให้เราได้นึกถึงหนังภาคแรกที่อาเธอร์ได้นั่งดื่มเบียร์แล้วก็คุยกันกับพ่อที่บาร์ฉากหนึ่งครับเป็นฉากที่เราเห็นภาพรวมของเมืองใต้น้ำหรือ Atlantis เนี่ยนะครับซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จากเหตุการณ์ในหนังภาคแรกเนี่ยณตอนนี้อาณาจักร Atlantis เป็นการรวมอาณาจักรเข้าไว้ด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าใครจำได้ในหนังภาคแรกนะครับได้มีการพูดถึงเรื่องราวของเจ็ดอาณาจักรไว้ครับซึ่งอาณาจักรที่หนึ่งนั่นก็คืออาณาจักร Atlantis นะครับต่อมาเป็นอาณาจักรที่เรียกว่า Xebel ซึ่งก็เป็นอาณาจักรที่ปกครองโดยพ่อของเจ้าหญิง Mera ภรรยาของ AQUAMAN นั่นเองอาณาจักร Brine ครับเป็นอาณาจักรสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆพวกปูกุ้งอะไรประมาณนี้นะครับอาณาจักร Brine เนี่ยถิ่นฐานของอาณาจักรนี้ตั้งอยู่บริเวณร่องมหาสมุทรครับซึ่งก็จะมีลาวาเต็มไปหมดอาณาจักรต่อมาก็คืออาณาจักรมนุษย์เงือกซึ่งก็ถือว่าเป็นอาณาจักรหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่เป็นเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่มีความทรงภูมิและมีความรู้อาณาจักรทะเลทรายครับซึ่งแต่เดิมอาณาจักรนี้เคยมีน้ำปกคลุมอยู่นะครับและต่อมาภูมิประเทศตรงนั้นก็กลายเป็นทะเลทรายแน่นอนว่าอาณาจักรทะเลทรายนั้นมีช่างฝีมือในการสร้างอาวุธซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดของตรีศูลในภาคแรกต่อมาก็เป็นอาณาจักรบริเวณร่องสมุทรครับที่เรียกว่า Trench อาณาจักรนี้นะครับก็มีปีศาจร่องสมุทรอาศัยอยู่และสิ่งมีชีวิตที่อาณาจักรนี้เนี่ยก็มีวิวัฒนาการที่ถดถอยลงร่างกายกลายเป็นปีศาจตามที่เราเห็นในหนังภาคแรกนั่นเองและอาณาจักรสุดท้ายครับซึ่งก็จะเป็นอาณาจักรที่หนังจะมาพูดในภาคนี้ตามชื่อเรื่องก็คือ Aquaman and the Lost Kingdom นะครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่อไปอัครก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัครแนะนำ Netflix Premium จากทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ครับสามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้า บาท ต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง ครบทุกแบบทุกแนวนะครับ รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีสัญญาผูกมัด พิเศษเลยตอนนี้ครับ สามารถรับเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท ในกิจกรรมไลฟ์สดจากทาง เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถแอดไลน์ทักทายไปเล่นเกมกับพวกเขาได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ไปที่ด้านล่าง หรือแอดไลน์ไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ฉากต่อมาครับเป็นการกลับมาของตัวร้ายที่เคยปรากฏมาแล้วในภาคก่อนนั่นก็คือ Black Manta นั่นเองนะครับ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยเราเห็นเขาถือตรีศูลอันหนึ่ง ซึ่งถ้าใครจำได้เนี่ยในเครดิตของหนังภาคก่อนครับ เหมือนเขากำลังร่วมงานกับด็อกเตอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่า Doctor Stephen Shin นะครับ แน่นอนว่าชินเนี่ยแสดงโดยเรนโดพาร์คนักแสดงที่แสดงเป็นจิมมี่วูในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ของเรา โดยในฉากการปรากฏตัวของเขาเนี่ยเราจะเห็นแผลเป็นที่กลางหน้านะครับ ซึ่งมันก็เป็นรอยแผลเป็นจากภาคที่แล้ว ที่เขาได้พันผ้าก๊อซเอาไว้นั่นเอง มาพูดเรื่องของตรีศูลสีดำที่ Black Manta ได้ครอบครองเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่ามันสามารถแยกชิ้นส่วนได้แล้วก็ประกอบเข้ากันได้ ตามที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี้ เราคงต้องไปหาคำตอบกันในหนังแล้วละครับว่าตรีศูลสีดำเนี้ยมันมาจากที่ใด แล้วมันทำมาจากวัสดุอะไร จะเป็นคริปโตไนท์หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ หรือไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นตรีศูลมนต์ดำ เพราะว่าจากตัวอย่างเนี่ยบอกว่าในยุคของเจ็ดอาณาจักรที่ปกครองโดยกษัตริย์แอตแลนด์เนี่ยตรีศูลดำนี้คือคำสาปของอาณาจักร Atlantis นั่นเอง เพราะฉะนั้นอัครมองว่าการที่ตรีศูลดำปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้มันอาจจะสร้างความเลวร้าย และก็หายนะที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็เป็นได้ครับ และอัครเชื่อว่า Black Manta ต้องมีความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ของ Atlantis รวมถึงอาวุธและก็ตรีศูลเหล่านี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าการครอบครองตรีศูลนั้นอาจจะสามารถนำพากองทัพปีศาจลึกลับ ให้มาปรากฏเป็นทหารอารักขาของเขาด้วยนั่นเองนะครับ Black Manta โชว์ตรีศูลขึ้นไปพร้อมทั้งด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นปีศาจมากมายหลายชนิดมาก เป็นทหารลูกน้องของ Black Manta นั่นเองนะครับ ซึ่งในฉากที่เราได้เห็น Black Manta เนี่ยนะครับกำลังนั่งเรือดำน้ำอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นเรือดำน้ำสีเหลือง และเราก็ได้เห็นเรือดำน้ำแบบเนี้ยปรากฏอยู่ในฉากการต่อสู้ต่างๆ มากมาย นอกจากนี้ครับฉากหนึ่งที่ Black Manta เนี่ยถือตรีศูลยืนอยู่รอบๆกองไฟ ซึ่งฉากหลังเราจะเห็นประภาคาร แน่นอนว่าอาจจะเป็นการทำลายบ้านประภาคารริมทะเลของพ่อของอาเธอร์นะครับ ซึ่งถ้าเราลองมองไปดูฉากบ้านริมทะเลไฟไหม้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นตัวละครที่อยู่ในนั้นมากมาย แต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวละครในฉากนี้ มีอยู่ด้วยกัน ห้า คนครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อของอาเธอร์ ราชินีแอตแลนนา AQUAMAN Mera และก็อีกคนหนึ่งที่วิ่งตามหลังมานะครับฉากต่อมาครับเหมือนเราจะเห็นฉากที่อาเธอร์ใส่ชุดล่องหนสีน้ำเงิน ยืนอยู่บนอาณาจักรของทะเลทรายนะครับ เป็นเทคโนโลยีของ Atlantis นะครับ ความสามารถเนี่ยคล้ายๆกับการพรางตัวของปลาหมึก ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็อ้างมาจาก comic ของ AQUAMAN ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งก็เป็น comic series มีทั้งหมด สี่ ตอนครับ นั่นก็คือ AQUAMAN Volume สอง นะครับ สร้างสรรค์ผลงานโดย Neil Posner Craig Hamilton ซึ่งลักษณะพิเศษของชุด AQUAMAN สีน้ำเงินนี้นะครับทำให้ AQUAMAN นั้นสามารถอำพรางตัวในน้ำได้ ซึ่ง James Wan ผู้กำกับเองเนี่ยก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าชุดนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดสูทของ AQUAMAN ในช่วงยุค แปดสิบ นั่นเอง เหมือนว่า AQUAMAN นั้นจะเดินทางไปหา King Orm ครับ ซึ่งถ้าใครจำได้ในช่วงท้ายของเรื่องราวในภาคแรกนั้น King Orm โดนกักขังให้จองจำอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็น่าจะมาอยู่ที่ดินแดนของอาณาจักรทะเลทราย ซึ่งเราจะเห็นฉากหนึ่งเนี่ยเหมือน King Orm ตัวผอมมากๆ และฉากต่อมาเราก็จะเห็นเขาเนี่ยต่อสู้กับคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีร่างกายกำยำกลับมา โดย King Orm ยังบอกว่าอย่าเรียกเขาว่าน้องชาย ซึ่งหลังจากนั้นในตัวอย่างเนี่ยเหมือนจะบอกว่า King Orm กับ AQUAMAN นั้นเดินทางไปสำรวจอาณาจักรที่สาบสูญ ซึ่งดูแล้วเนี่ยอาณาจักรนี้นะครับมีปล่องภูเขาไฟ มีต้นไม้มีธารน้ำดูมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ จากนั้นครับเหมือนเราจะเห็นฉากที่อาเธอร์กับ King Orm นั้นเนี่ยกำลังจะข้ามฟากไปยังดินแดนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยเขาเนี่ยพังรูปปั้นขนาดยักษ์เพื่อมาทำเป็นสะพานข้ามไป ซึ่งดูแล้วเนี่ยรูปปั้นตัวนั้นนะครับเหมือนจะเป็นหอคอยและเป็นทางผ่านเพื่อเชื่อมไปยังดินแดนอีกฝั่งหนึ่ง โดยตรงฐานของรูปปั้นนี้มีประตูอยู่แต่ทั้งคู่ไม่สามารถผ่านเข้าไปในประตูได้ครับ ดังนั้น AQUAMAN จึงใช้พลังในตัวเขาเนี่ยพังหุ่นนี้ให้ล้มลงกลายเป็นสะพานนั่นเองนะครับอัครมองว่ารูปปั้นตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นหอสังเกตการอาณาจักรนี้ เนื่องจากรูปปั้นเนี่ยหันหน้าไปยังทางฟากที่เป็นแผ่นดิน คล้ายๆกับประภาคารหรือหอคอยที่อยู่บนที่สูงนั่นเอง ต่อมาเนี่ยเราจะเห็นฉากที่อาเธอร์กับ Orm เนี่ยมายังดินแดนใต้น้ำครับ ซึ่งเราจะเห็นทหารใต้น้ำที่เป็นฉลามหัวค้อนนะครับยืนอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง และตรงกลางเองก็เหมือนกับกำลังจะบังคับ หรือขับยานที่ลอยอยู่ใต้น้ำนี้นั่นเองครับ และจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นฉากที่ AQUAMAN กำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวหนึ่ง รวมถึงฉากทางเข้าของเมือง Atlantis ตามที่เราเห็นในภาคแรกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเราจะเห็นฉากของ Mera เต็มตัวมาแวบหนึ่งนะครับ เหมือนเธอกำลังถูกขังอยู่ในยานที่เป็นเรือดำน้ำอยู่ แล้วเหมือนเธอกำลังจะหาทางออกจากสถานที่แห่งนั้นครับ จากนั้นครับเราจะเห็นฉากหนึ่งครับที่ AQUAMAN ขี่ม้าน้ำพุ่งออกมาจากทะเลนะครับ แล้วก็มีปลาหมึกตัวหนึ่งเนี่ยเกาะอยู่ ซึ่งก็ทำให้เรานึกถึงใน comic ครับ AQUAMAN เนี่ยมีพาหนะเป็นม้าน้ำที่ชื่อว่า Strom นะครับ รวมถึงปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งที่เกาะมาตรงม้าน้ำเนี่ยนะครับ ทาง James Wan ผู้กำกับบอกว่าปลาหมึกยักษ์ตัวนี้คือตัวเดียวกันกับปลาหมึกยักษ์ในภาคแรก ที่มันกำลังตีกลองตรงเวทีประลองไฟ ในฉากที่อาเธอร์กับ King Orm นั้นมีการต่อสู้กันในภาคแรกนั่นเองครับ โดย James Wan บอกว่าปลาหมึกตัวนี้นะครับจะมีบทบาทมากขึ้นในภาคนี้นั่นเอง จากนั้นเราจะเห็นฉากที่ King Orm โดนทำร้าย ฉากที่ราชินีแอตแลนนานะครับเหมือนกำลังช่วย AQUAMAN ต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้อยู่ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือเจาะตัวอย่างแรกรวมถึงประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในตัวอย่างของ Aquaman and the Lost Kingdom ที่จะเข้าโรงฉายในบ้านเราในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วครับ ใครที่มีอะไรเพิ่มเติมสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ